สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ใครสนใจหารถไว้ใช้งานขอนำเสนอตัวนี้นะครับ Mitsubishi Cedia นะครับ รถปี 2003 เครื่อง 1.8 ออโต้ตัวท็อปนะครับ แอร์แบ็ก2ลูก ใครสนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ ไปทดลองขับได้เลยนะครับ ที่พระราม 2 ราคา 77,000 บาทนะครับ ไปเจรจาต่อรองกันดูนะครับสำหรับคันนี้ก็สวยงามครับ น่าใช้เป็นรถที่ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ไม่จุกจิก แล้วก็การซ่อมบำรุงดูแลก็ไม่แพงอะไรถูกนะครับ ลองหาข้อมูลได้ใน Cedia Club หรือ Lancer Club นะครับ ในแฟนเพจ Facebook ใน YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ Airbag 2 ลูกนะครับ ซ้ายขวา ระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เป็นเกียร์ Tiptronic ถ้าท่านใดสนใจต้องไปทดลองขับครับ แล้วจึงตัดสินใจง่ายขึ้นนะครับ ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรุ่นนี้ ลองหาข้อมูลดูก่อนได้นะครับ เอกสารพร้อมโอนครับผม คันนี้แจ้งว่าเคยติดแก๊สแล้วนะครับ ถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ ความร้อนไม่ขึ้นไม่ดันนะครับ ลองไปทดลองขับ ตรวจสอบสภาพเครื่องยนต์ท่านก็จะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ราคา 77,000 บาทนะครับ ถ้าแจ้งว่ามาจากช่อง YouTube นะครับ ขอส่วนลดได้เลย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ Cedia นะครับ รถปี 2003 1.8 ออโต้นะครับ ตัวท็อป ขอบคุณครับ